พี่คะระหว่างเรียนคณะวิทย์เอกสถิติกับคณะบริหารเนี่ยเลือกคณะไหนดีคะคำถามของน้องเอ็มเนี่ยดีมากนะครับ เพราะนาทีนี้เนี่ยน้องต้องเลือกเรียนสาย STEM ครับถึงจะดี ซึ่งคณะวิทย์เอกสถิติเนี่ยถือว่าอยู่ในสาย STEM นะครับ เพราะมันเป็นสายวิทยาศาสตร์เนื่องจาก Data หรือข้อมูลเนี่ยมันมีค่าเหมือนทองนะครับ คนที่จบสถิติเนี่ยเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลได้สบาย ให้น้องเนี่ยฝึกใช้โปรแกรม Power บี ไอ นะครับ แล้วก็ Tableau แล้วก็ Excel วี บี เอ ซึ่งแค่ปริญญาตรีจากคณะนี้เนี่ยมันก็จะทำให้น้องเนี่ยเงินเดือนขึ้นหลักแสนได้สบายเลยนะครับ และการมาของ เอ ไอ ตัวใหม่ที่ชื่อ DeepSeek ของจีนเนี่ยมันก็จะทำให้ Data เนี่ยมีความสำคัญมากขึ้นครับ เพราะ เอ ไอ พวกนี้มันเอา Data จากผู้ใช้งานเนี่ยไปพัฒนาตัวมันเองนะครับ และคนที่เอา Data เนี่ยไปพัฒนาให้ เอ ไอ ฉลาดขึ้นเนี่ยคือนักวิเคราะห์ข้อมูลนี่แหละครับ และพี่มีอีบุ๊กเกี่ยวกับอาชีพ audit และบริการให้คำปรึกษาส่วนตัวนะครับ สนใจติดต่อผ่านเว็บไซต์หน้าช่อง และสุดท้ายพี่ขอให้น้องเอ็มเนี่ยมีความสุขกับการเรียนวิทย์สถิตินะครับ